สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแอร์อยู่ที่ภูเก็ตค่ะ ร้อนๆแบบนี้นะคะแอร์จะมาสอนแต่งหน้าส่งท้ายซัมเมอร์ซะหน่อยค่ะ รับรองว่าดูสวยดูฮอตนะคะ แต่ว่าแต่งง่ายมากๆนะคะ ขั้นตอนไม่เยอะเลยค่ะ เริ่มต้นที่หน้าสดนะคะ ใครที่จะไปออกแดดแรงๆเนี่ยก็แนะนำให้ทาครีมกันแดดก่อนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะลงเป็นตัว cushion นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Mercy Pearl Expert ซี ซี Cushion นะคะ เป็น cushion ที่เนื้อบางเบาแต่ว่าปกปิดได้ดีมากนะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะกับหน้าร้อนมากๆ เพราะว่าผสมกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ แล้วแถมยังช่วยบำรุงผิวด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทาแล้วไม่ matte แล้วก็ไม่ฉ่ำวาวจนเกินไปนะ ทาแล้วแห้งไปเลยด้วยจริงๆ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองหรือว่าเราไม่ได้ต้องไปแบบว่าลงเรือแบบแอร์นะ ก็สามารถที่จะทาโดยที่ไม่ต้องลงแป้งเลยยังได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอยู่ติดทนตลอดทั้งวันนะคะ คุมมันได้ถึง สิบหก ชั่วโมงเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นอะไรที่แอร์ชอบมากๆนะคะ เพราะว่า cushion ตัวนี้เนี่ยมีความเซรั่มอยู่ด้วยนะคะ คือเหมือนได้ทาเซรั่มไปในตัว เพราะว่ามีส่วนผสมของไข่มุกนะคะ ช่วยให้ผิวดูสว่างกระจ่างใส แล้วก็ใช้ไปนานๆเนี่ยผิวก็จะแลดูอ่อนเยาว์อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ cushion ตัวนี้นะคะ เขามีให้เลือกถึง สี่ เฉดสีเลยนะคะ เหมาะกับทุกสีผิวแน่นอน แล้วก็ยังมีความพิเศษอีกนะคะ ตรงคุณภาพนะคะของตัวตลับนะคะ ทั้งฟองน้ำแล้วก็ทั้งตัวพัฟนะคะ แบบว่าคือคุณภาพเขาเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลยจริง เรียกได้ว่าปกปิดนะคะ ปกป้องแล้วก็ช่วยปรนนิบัติผิวนะคะ ดูแลผิวให้เลยนะคะ ก็ในหนึ่งเดียวเลย ถือว่าเลิศนะคะ ลองไปใช้กันดู วันนี้นะคะ เดี๋ยวแอลจะไปลงเรือขึ้นเกาะนะคะ ยังไงขอเซ็ตตัวหน้านิดนึงนะคะ ด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงค่ะ สำหรับคิ้ววันนี้นะคะ แอลใช้เป็นของ Facio ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นดินสอเขียนคิ้วแบบมีสองหัวนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นพู่กันนะคะ เป็นเนื้อน้ำ เขียนแบบว่าเขียนเป็นขนคิ้วปลอมๆได้เลยนะคะ ค่อยๆวาดไปนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของเขานะคะ ก็จะเป็นเหมือนหัวเป็นพัฟนะคะ แต่ว่าเป็นแบบแบบผงนะคะ ก็สามารถใช้ทาเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ทำให้ดูฟุ้งขึ้นนิดหน่อยค่ะ แต่งตาวันนี้นะคะ แอลใช้ palette พกง่ายๆนะคะ อย่างของ Tarte นะคะ Pro to Go นะคะ ก็จะมีอยู่ไม่กี่สีเองค่ะ ใช้สีทองนิดๆ glow glow นะคะ กับสีอมม่วงมุกๆนะคะ ทาที่เปลือกตาด้านหลังนะคะ เหมือนแบบว่าเป็นไล่สีนะคะ แล้วก็ใช้สีเข้มนะคะ เป็นสีน้ำตาล matte นะคะ อันนี้แอลใช้แปรงหัวแหลมๆเล็กๆนะคะ ใช้แทนอายไลเนอร์ค่ะ แต่งง่ายมากๆนะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยจริงๆนะคะ ดูแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูซัมเมอร์มากค่ะ จริงๆเราแต่งหน้าช่วงซัมเมอร์เนี่ยไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะ ถ้าไม่ได้แบบไปงานหรืออะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้กำลังดีค่ะ ถ้าใครคิดว่าธรรมดาไปนะคะ ลองมาสคาร่าแบบแอร์เลยค่ะ วันนี้แอร์ใช้มาสคาร่าสีชมพูนะคะ ชื่อสี Abs of Steel นะคะของ แม็ก ค่ะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะปัดทั้งบนล่างเลยนะคะ ก็จะเพิ่มแบบว่าลูกเล่นนะคะ ให้ดวงตาของเรา แล้วก็จริงๆแทบไม่ได้แต่งตาเลยเห็นไหม แต่ว่าตาดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ด้วยมาสคาร่า ก็ลองเล่นดูนะคะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ยเหมาะมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยง่ายๆนะคะ แล้วเราก็มาลงบริเวณหน้ากันดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยก็จะใช้หลายตัวเลยค่ะ ตัวแรกก็จะปัดแก้มนะคะ เป็นสีอมส้มนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะ shading ค่ะ ทาแบบกรอบหน้าให้ดูมีกรอบก็พอนะคะ ไม่ต้องเยอะแบบแน่นเวอร์เหมือนไปออกแบบว่าเดินพรมแดงนะ พอลงกรอบหน้าเรียบร้อยนะคะ อย่าลืม shading จมูกด้วยล่ะ จะได้ถ่ายรูปแล้วสวยๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แอร์จะใช้ Giant Sun Powder นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสีแบบว่า bronzer นะคะ อมทองทองนิดนึงนะคะ จะได้ดูแบบว่าผิวแบบบ่มแดดเบาๆนะคะ เป็นการแบบว่าหลอกลวงประชาชีนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้สีไฮไลท์นะคะ ลงโหนกคิ้วสันจมูกนะคะ โหนกแก้มนะคะ หัวตา เหนือปากแล้วก็คางด้วยค่ะ มีลูกเล่นอีกนิดหน่อยนะคะ แอร์จะมีไฮไลท์นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ นี่แอร์จะลงไปตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เวลาแบบว่าโดนไฟนะคะ หรือโดนแสงเนี่ย ก็จะดูเป็นแบบว่า glow glow สีชมพูนิดนึง ตอนนี้หน้าดู glow สวยแล้วนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่ขาดไปนะคะ คือปากนะ เห็นไหมว่ายังดูซีดไปหมดเลยนะคะตอนนี้นะคะ ถ้าอยากฮอตจริงนะคะ ก็ต้องใช้ลิปสติกสีแบบสดใสนิดนึงนะคะ ให้เหมาะกับซัมเมอร์นิดนึง วันนี้นะคะ แอร์เลือกใช้เป็น Mercy Hot Issue Matte Lip Color ค่ะ กล่องนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม สีค่ะ เป็นสีที่สดใสแซ่บเวอร์มากๆนะคะ เหมาะกับซัมเมอร์นี้สุดๆเลยนะคะ แบบว่า so hot so hot เลย เดี๋ยวแอร์จะทาให้ดูทั้ง สาม สีเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นด้วยสีแรกนะคะ อันนี้ Crazy นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความแบบว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่เป็นน้ำตาลแบบว่านูดอมแดงนิดๆนะคะ แบบนี้เลย สีนี้นะคะ มีความเป็นสีแบบว่าโทนน้ำตาลนูดๆนะคะ ซึ่งเป็นสีอินเทรนด์ประจำปีนี้นะคะ แต่ว่ามีความเข้มข้นนะคะ ดูเป็นสายฝรั่งสายฝอเบาๆนะคะ แล้วก็ทาแล้วดูมีความเซ็กซี่เหมาะกับ การแบบว่าปัด bronzer นะคะ ไปทะเลดูซัมเมอร์มากนะคะ แถมแซ่บเวอร์แบบฮอตจริง นี่ทาแล้วออกมาเป็นแบบนี้เลยเป็นไง ได้อยู่เนาะ สีถัดไปนะคะ สีที่สองนะคะ สี Mad Love นะคะ อันนี้เนี่ยจะอมแดงนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาจะมี hint เป็นแบบว่าแดงอมชมพูนะคะ ไม่ได้เป็นแบบว่าแดงน้ำตาลหรือว่าแดงแบบเข้มจนเลือดหมูนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างสดใสเลยนะคะ เปรี้ยวนิดๆ เผ็ดหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสีที่แอร์ค่อนข้างชอบมากเลย น่าจะชอบที่สุดในสามสีแหละ เพราะว่าแอร์รู้สึกว่าแบบมันเข้ากับหน้าแอร์เข้ากับการแต่งหน้าของแอร์ช่วงนี้มากเลยนะคะ ทาแล้วออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แซ่บเวอร์นะคะ ฮอตเวอร์ อ่ะ ตรงคอนเซปต์มากนะคะ แต่งหน้าแบบฮอตฮอตนี่ ฮอตมาก สำหรับสีสุดท้ายวันนี้นะคะ สี Envy ค่ะ สีนี้เนี่ยเป็นสีที่เด่นมากนะคะ เพราะว่าจริงๆหาแบรนด์ที่ทำสีประมาณนี้แล้วออกมาสวยนะคะ ยาก เพราะว่าสีเขาจะเหมือนชมพูแต่ว่ามีอมม่วงเบาๆนะคะ เหมือนกะปินิดๆ แล้วก็ผสมน้ำตาลหน่อยๆนะคะ แอร์รู้สึกว่าสีนี้สวยมากจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะจบกันที่สีนี้ แล้วก็จะทาสีนี้ออกไปข้างนอกด้วยนะคะ นี่ทาออกมาแล้วเป็นแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ แบบว่าดูยูนิคสุดๆ รับรองว่าสีนี้เนี่ยทาได้ทุกสีผิวแล้วก็สวยทุกคนแน่นอน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสามสีลิปสติกนะคะ ที่ให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวออกไปเดินเล่นนะคะ ระหว่างที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ มานั่งรอเตรียมไปขึ้นเรือนะคะ แอร์ก็มีถ่ายเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ทำเป็นแบบว่าแคมเปญ The Face นะคะ ก็แต่งได้แต่งหน้าได้ใช้หน้าที่แต่งนะคะ ถ่ายแคมเปญขำๆกับควันสีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมไปลองแต่งตามกันนะ แต่งง่ายมากๆนะคะ แอร์แบบว่าพยายามเน้นว่าทุกคนสามารถแต่งตามได้ง่ายๆนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย